สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง S Story นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปสั้นๆที่จะมาพูดถึง 5 อาการที่พบได้บ่อยนะคะ ในคนที่เป็นมะเร็งเต้านมนะคะ แต่ก่อนจะเข้าไปรับฟังนะคะ ยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เข้าไปฟังกันเลยค่ะ อาการที่1เลยนะคะ ที่พบได้บ่อยก็คือเวลาคลำนะคะ แล้วเจอก้อนนะคะ ก้อนขึ้นแปลกๆนะคะ ที่บริเวณเต้านม อาการที่2นะคะ เราจะพบว่ารูปร่างของเต้านมนะคะ แล้วก็ขนาดของเต้านมเนี่ยค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงไปผิดปกติไปนะ อาจจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ หรือมีรูปทรงที่ผิดปกติไปเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ข้อที่3นะคะ ที่เจอได้บ่อยก็คือ ผิวหนังบริเวณเต้านมหรือหน้าอกเนี่ยค่ะ มีอาการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็อย่างเช่น มีรอยบุ๋มเกิดขึ้นนะคะ เราไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดจากอะไรเนาะ หรือมันย่น มันมีการหดตัวนะคะ หรือผิวหนังบริเวณเต้านมเนี่ยค่ะ มีความหนาตัวที่หนาตัวขึ้นอย่างผิดปกตินะคะ อาการที่4นะคะ ที่พบได้บ่อยก็คือที่บริเวณหัวนมเนี่ยค่ะ จะมีอาการคันนะคะ แล้วก็มีรอยแดง มีผื่นนะคะ เกิดขึ้นได้ หรือหัวนมมีการหดตัวเนาะ รอยแดงที่เกิดขึ้นนะคะ หรือผื่นแดงที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะเป็นที่ไม่ใช่ผื่นแพ้เนาะ มันจะเป็นลักษณะที่ผิดปกติหรือแปลกตาไปจากเดิมนะคะ อาการที่5นะคะ ที่พบได้บ่อยก็คืออาจจะมีของเหลวนะคะ หรือจะเป็นเลือดนะคะ ที่ไหลออกมาจากหัวนมได้ ดังนั้นผู้หญิงเรานะคะ ควรที่จะตรวจสุขภาพตัวเองนะคะ เป็นประจำทุกปี หรือ ทำการตรวจเต้านมนะคะ ตอนที่อาบน้ำทุกครั้งนะคะ เพื่อดูนะคะ เพื่อเช็คว่าเรามีอะไรผิดปกติไปหรือเปล่าเนาะ แต่เมื่อถ้าเราคลำเจอแล้วนะคะ อย่าเพิ่งตกใจ ส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ใช่เนื้อร้ายก็ได้นะคะ แต่ก็อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจไปเนาะ ให้รีบไปพบคุณหมอเลยนะคะ เมื่อผู้หญิงอย่างเราๆเนี่ยค่ะ อายุมากขึ้นใช่ไหมคะ ปัญหาที่จะเกิดกับสุขภาพก็มีเยอะขึ้นตามไปด้วยนะคะ อย่างเช่นปัญหานี้เลยค่ะ ก็คือปัญหามะเร็งเต้านมนะคะ ก็คือเกิดขึ้นได้บ่อยในผู้หญิงเลยเนาะ ที่แบบมีอายุตั้งแต่ 35 ปีขึ้นไปเลยนะคะ นอกจากการตรวจด้วยตัวเองแล้วใช่ไหมคะ ก็ยังจะมีวิธีอื่นๆด้วยนะคะ อย่างเช่นการไปพบคุณหมอเนาะ เขาก็จะตรวจด้วย Mammogram นะคะ ไปดูกันค่ะว่าใครบ้างนะคะ ที่สมควรที่ได้รับการตรวจนะคะ คนที่1เลยนะคะ ก็เป็นผู้หญิงที่มีอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไปนะคะ ควรตรวจ Mammogram เป็นประจำทุกปี ข้อที่2นะคะ ก็คือ ผู้หญิงที่มีประวัติครอบครัวนะคะ สายตรงเนี่ยเป็นมะเร็งเต้านมก่อนวัยหมดประจำเดือนนะคะ ก็ควรที่จะตรวจ Mammogram เร็วขึ้นเมื่ออายุ 30 ปีขึ้นไปค่ะ ข้อที่3นะคะ บุคคลที่ควรตรวจนะคะ ตั้งแต่อายุ 25 ปีเลย ก็คือผู้หญิงที่ มีประวัตินะคะ ยีนในร่างกายผิดปกติก็ได้แก่ยีน BRCA1 และ BRCA2 เนาะ หรือ ในครอบครัวสายตรงเนี่ยค่ะ มียีนที่ผิดปกตินะคะด้วย ก็ควรที่จะตรวจตั้งแต่อายุ 25 ปีขึ้นไปเลยนะคะ ก็คือให้ตรวจเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ก็คือบุคคลที่เคยมีประวัติฉายแสงบริเวณทรวงอกหรือหน้าอกนะคะ ในขณะที่มีอายุ 10 ปีถึง 30 ปี ควรได้รับการตรวจ Mammogram เนี่ยค่ะ เป็นประจำทุกปีเลยนะคะ ตั้งแต่หลังฉายแสงเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ทั้งหมดเป็นเวลา 8 ปี บุคคลที่ 5 นะคะ ก็คือคนที่คลำนะคะ พบเจอก้อนเนื้อหรืออาการผิดปกติบริเวณเต้านมหรือหัวนมมีเลือดออกหรือของเหลวไหลออกจากหัวนมนะคะ ก็รีบไปพบแพทย์แล้วก็ทำการตรวจ Mammogram เลยเนาะ ข้อที่ 6 นะคะ ก็คือบุคคลที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นเนื้องอกที่บริเวณเต้านมนะคะ ก็ควรที่จะได้รับการตรวจ Mammogram ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ แล้วหวังเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ สุดท้ายก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ